สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กับผม anarwin อีกแล้ว <laughs> คุณผู้ชมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Far Cry ห้า อี พี ที่เจ็ดนะขอรับกับผมใน อี พี นี้เราจะไปหาเกรซอาร์มสตรองครับมือ sniper ของภูมิภาคนี้นะครับเขาต้องการความช่วยเหลือจากเรานะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภารกิจใน อี พี นี้จะเป็นยังไงคุณผู้ชมแต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ก็พอจะให้คุณประหลัดนั้นได้มีแรงในการเดินทางแล้วนี่หลังจากกดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเรามารับชมภารกิจใน อี พี นี้กันเลยครับ เฮ้ยใครวะ โอ้แม่งทิ้งระเบิดไอ้เวนโอ้ยเกือบแล้วกูมาทดสอบความแม่นกันดีกว่าคุณผู้ชม โอ้โหได้มึงจะเอาแท็กเตอร์ลูดกูเลยเหรอ ไอ้ข้างบนดีกว่าครับรอให้มันตั้งแนวตรงๆนะไม่โดน เรียบร้อยเหงาไปดิพวกมึงไอ้เคีย <laughs> วัดกับใครไม่วัดมาวัดกับประหลัดขิกไม่ เหมือนด้านหน้านี่จะยิงกันกลางถนนนะครับเนี่ยโอ้โหไม่โดน ยิงดีๆดิคุณประหลัดโอ้โหนั่นแหละ เฮ้ยไอ้นั่นมันมีเกาะนะโอ้โหเบิร์กไอ้นี่บัญชาพนักกิจเคลื่อนที่นี่หว่าอ้าวเพื่อนเราล่วงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนแม่งเห็นโอ้โหหมดโม่แล้วไม่โดนสักที เฮ้ยมันจะมาหาผมปะวะ มันสามารถยิงให้โดนถังแก๊สให้มันระเบิดได้นะแต่ว่ามันค่อนข้างยากอ้าวเฮ้ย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 โอ้โหเบิร์ก โอ้โหปืนผมก็ลืมเปลี่ยนมาซะด้วย อือหือ นี่ระเบิดเอาโอ้ยไม่เจ็บแต่เขิน เฮ้ยด้านหน้ารถตัวประกันว่ะ เอ้ยยิงดีๆนะคุณประหลัดอืมเฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวโดนตัวประกันข้างใน ไอ้เครื่องหมายลูกกรงนี่ต้องระวังให้ดีนะครับมันมีตัวประกันอยู่ข้างในนะยิงเข้าไปพลาดนี่โดนหัวเพื่อนได้นะครับ นอนลงมากองกับถนนเลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเกรซอาร์มตองก่อนสามร้อยเมตรเนี่ยคุณผู้ชม แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือผมไม่มีกระสุนนะดิครับ มีแต่ปืนเนี่ยธนูเนี่ยแหละ ตั้งแต่โดนลักพาตัวไปนี่ก็ไม่ได้เติมกระสุนเลยปืนก็ไม่ได้เปลี่ยนเว้ย เอาว่าถือด้วยธนูไปก่อน ไกลถึงหรือยังเนี่ย โอ้โหใครยิงอะไรกันวะเฮ้ยมันเดินช้าจังวะอืมดีดเข้าไปหน่อยลูกพี่ของขึ้นขึ้นหน่อยครับปรี๊ดปรี๊ดโอ้โหดูท่าทางไอ้เกรซอาร์มตองนี่ก็หาตีนเก่งใช้ได้นะครับเนี่ยโอ้โห ไอ้ไอ้แมง ไอ้ไอ้เชี่ยนี่แม่งของดี ไอ้กูจะยิงพระแล้วบาปปะวะอ่าโอเคขอบคุณมากครับมีคนยิงพระแทนผมนะเห็นไหมหัวล้านล้าน โอ้โหลูกปืนก็หมดไอ้เวน นี่ไงละเมิง แม่นแม่นนี่โอ้ยเฮ้ยใครยิงจากตูดวะเนี่ย โอ้โหไอ้พระนี่ยังไม่ตายคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูอีกวะ กูไม่รอดแน่นอน เฮ้ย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 ใครถากขนตูดกูมาวะเมื่อกี้ โอ้ยมันแม่นนะดิ เชี่ยใครยิงกูมาวะน่ะ เรียบร้อยมะ เรียบร้อย ฮ่าลูกหมดพอดีไอ้โง่ เมื่อกี้พลาดครับอาวุธไม่มีเลยนี่ผมเตรียมกระสุนอะไรมาเรียบร้อยแล้วเฮ้อมึงเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่ เกมนี้นี่ตัวเอกไม่พูดอะไรเลยนะคุณผู้ชมเหมือนเขาจะเป็นใบ้อะครับ โอ้โหนี่หลุมศพนะเนี่ยผมเห็นเมื่อกี้นี่เรามาโบสถ์ใช่ไหมเนี่ย เออมีคนเรียกเว้ยมีคนเรียก มีคนขอความช่วยเหลือสงสัยคุณเกรซนะครับเขาต้องการขอความช่วยเหลือโอ้โหแม็กเลือดก่อนเลยเหรอ มึงกลัวไม่เสียดายของหรือไง โอ้เปลี่ยนโหมดการยิงก่อนคุณผู้ชมอ่าได้แล้ว ตัวนี้ก่อนเลยเรียบร้อยหนึ่งตัว โอ้ยมากันเต็มเลยนะเนี่ย โอ้โหยิงสวนมาเพียบเลย โอ้โหขอบคุณมาก โอ้โหมึงแม่นยังวะ ใช้ได้นะเนี่ยเฮ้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 ยเปิดใช้สลิงก่อนดีกว่าจะได้เห็นตำแหน่งศัตรูฮะ มึงขึ้นมาไอ้เมง นี่ไงล่ะมึง โอ้ยเต็มเลยทางโน้น เฮ้ยโอ้โหมันก็อยู่ระยะไกลเหมือนกันนะเนี่ย นี่ดีกว่า sniper โชะเข้าให้ข้างถนนไปดิมึง ไม่ไงล่ะนั่นแหละหาทางลงหลุมเองนะเว้ยโผล่หน้ามามึงก็เจ็บปะเด้ ไม่ไงล่ะครับ ไอ้เมงเฮ้ยเฮ้ยติดปั้นลม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีของปะเนี่ย เวกเตอร์ดีกว่านั่นแหละแพรวพราวสีสัน เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถือปืนเฉยเลย
Name's Grace. I got word someone was out making life miserable for the cult.
ฉัน ชื่อเก รซนะ ได้ข่าว ว่ามีคนทำให้พวกนั้นอยู่ไม่สุขนี่โอ้โหเกรซ
You got good timing. See those graves down there?
มึง ได้นอนบ้างไหมเนี่ย
A couple war heroes buried here.
ยังไม่ได้ นอนนะสิ ไอ้พวกนั้นมา ป่วนฉันทั้งคืนเลย
Pops was one of them.
ฉันฝัง บ้องไว้เพราะว่ามัน
Pagans are trying to defile them.
หลอนเกินไป
They're trying to erase our history,
ฉันฝังลงไปในดินอยู่ตรงหลุมศพอยู่ข้าง ล่าง
demoralize us.
คราวนี้จำไม่ได้แล้วว่าแม่ง
Get us to pray so we'll roll over.
เก็บไว้ไหน เนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
Not on my fucking watch.
ขุดจนถึงเช้าแล้วยังไม่เจอ
Ain't nobody gonna touch my pop's grave while I'm still breathing.
เลย กูหิวข้าว มากกูไม่รู้จะทำยังไงกูก็ปืนยิงขึ้นฟ้าแม่งเลย
I'm a good shot, but I need someone to watch my back.
แต่ไอ้พวกลัทธิมันเห็นมันไม่สบอารมณ์
They'll be here any second.
ฉันก็เลยโดนพวกมันยกพวกมากระทืบอย่างที่เห็นนี่แหละเหี้ยภาคเหี้ยมาก ประเด็นคือมันมีหลุมศพคนสำคัญของเกรซอยู่นะครับเขาก็ต้องการปกป้องนะจากไอ้ลัทธิมันต้องการมาขุดศพพวกนี้เพื่อล้างมลทินคุณผู้ชม <laughs> แล้วผมแม่งก็พากแล้วเสียหมาเลยเห็นมันตาดำนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนั้นคือผมพากมั่วนะ นี่ไงเรามึงแห้งไปดิพวกมึงโอ้โหแม่งมีเวลามาจ็อกกิ้งอีกไอ้เหี้ยเอาดีไงมึง ข้อหาขับรถพาเพื่อนมานอนสุสานนะไอ้นี่เหมือนรู้ชะตากรรมเพื่อน สัตว์ขับรถมาส่งหลุมเลยเฮ้ยเฮ้ยมากันเพียบเลยว่ะคราวนี้ เหมือนจะเป็นตรงถนนนั่นน่ะนั่นไงโอ้โหเพียบเลย โอ้โห อ้าวไอ้โง่ ไอ้เหี้ยขับรถชนเพื่อนเฮ้ยลืมไปกูมีของแรงนี่หว่าเออ หมดแล้วเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยเอามานิดเดียวเองโอ้โหมึงมีเลเซอร์ชี้ตัวกูด้วยชิบหาย เอ้ยมึงจะย้อนเกล็ดกูใช่ไหมโอ้โหแล้วกูก็ไม่มีลูกปืนอีกมีแต่เวกเตอร์เดียวแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขุดหลุมศพแล้วมันขุดหลุมแล้ว โอ้ยไอ้เกต ไอ้ถนนถนน มึงเต็มเต็มคันนี้โอ้ลูกหมดอีกมึงเหงาไปดิ ดูเหมือนสถานการณ์ไม่ดีแล้วครับตอนนี้ลูกธนูมีกี่นัดเนี่ยโอ้โหมี เรียบร้อยหมดทันทีชักมือเลยเวนแต่ระเบิดเยอะอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยชิบหายแล้วมันจะไปโดนหลุมศพเปล่าวะเนี่ย โอ้ยโดนไปหนึ่งเม็ด โอ้โหแม่งโยนระเบิดมาด้วยนี่มึงกะสลายศพกูเลยใช่ปะเนี่ย เอาคืนไปใช่ไปไงละมึงโอ้โหหลุมศพช่างมันก่อนละเอาชีวิตกูก่อนกูมีอาวุธอะไรสู้กับมันบ้างไว้เนี่ยโอ้ไม่มีเลยเวนเนอะ โอ้โหเปิดไม่มีลูกอีกดีมึงดีไอ้เหี้ยลงไปมอบตัวดีกว่ามั้ง โอ้ยมากูมีของเล่นเพียบ ลูกปืนหมดกูก็แจกนี่แหละช่างหลุมมึงก่อนแหละ จิพายเอาคนเป็นมาปกป้องคนตายมึงบ้าป่ะ ขาบแม่งเยอะๆเลย เอาไป ยิงอะไรกันนักหนาวะฮะไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมว่ามันหนวกหู มึงชอบหนวกหูใช่ป่ะมึงหูแตกแน่มึงคันนี้โอ้โหไม่มีลูกปืนอีกอ๋อเก็บจากศพได้นี่หว่านี่เก็บจากศพก่อนนั่นแหละมึงคันนี้มึงเจอกูแน่ มาแล้วโอ้โหกูมาแล้วเดี๋ยวก่อนกูหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก่อนนี่มึงกูเห็นพวกมึงหมดแล้วโอ้โหเต็ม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  เต็มไปดิมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งยังรอดเว้ย โอ้โหมันใส่กรอกโอ้โหมึงแม่งฌาปนกิจกูโอ้โหชิบหายละไอ้นี่แม่งไม่ส่งเข้าหลุมนะแม่งส่งเป็นปุ๋ย เหี้ยพวกมึงไม่ไงละมึงปากคอไปดิเจอโรบินฮูดเก่า ไม่มีปืนแล้วทำยังไงดีเนี่ยเนี่ยแหละตีเท่แม่งไปเลยตูมไอ้เหี้ยเอาไปอีก แจกแม่งให้หมดของแจกแจกฟรีนี่ไงมึงเจอของชำร่วยกูไปดิโอ้โหข้างถนนเพียบเลยว่ะ ชิบหายแล้วทำไงดีวะโอ้โหมากันเต็มเลยใครเล่นระเบิดแป้งเนี่ย ไม่ไงละมึงมึงเล่นแป้งเหรอ เฮ้ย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 มึงซุ่มใช่ป่ะมึงซุ่มใช่ไหมมึงไม่ไงไม่ไงละมึงเจอยายชีเด้งลงกาเข้าไปชิบหายหน้าหงายไปดิโอ้โหเกาะแม่งหนาอุ้ยไอ้นี่แม่งฌาปนกิจมาอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยกูเกลียมแน่นอน โอ้ยกลับไปตั้งหลักก่อนคุณประหลัดโอ้มันมาแล้วเว้ย มึงเจอเขียบแน่ตูมโอ้โหไปตูมใส่มันวะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งจะเผาไอ้เหี้ยกูลงหลุมดีกว่ามั้ง โอ้ยพันเลือดก่อนดีกว่าคุณประหลัด ไอ้เหี้ยไม่มีลูกปืนแล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยได้ลูกปืนมาแล้วแป๊บนึง เออโอเค เฮ้ยไอ้เหี้ยเกรด เป็นไรเนี่ยทำไมมึงล่วงอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไม่ยังไงเราเบิงมึงจะขุดหลุมเหรอ ไอ้เกรดตื่นมาแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยบอกแล้วอย่าชกหนักไปไงเรามึงปุ๊บหลับไปเลย โอ้โหพวกมึงเยอะกันไปไปเนี่ยฮะโอ้โหเฮ้ยมึงไม่เป็นอะไรเลยเหรอวะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ยังไงเรามึงเป็นไงล่ะมึงหม้อระเบิดไปด้วย โอ้โหโบสถ์มึงชิบหายหมดแน่ไอ้เกตไอ้เหี้ย โอ้ มึง มึงเขาแค้นมึงมากเลยนะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงเล่นเผาโบสถ์เลยเหรอวะ สัตว์มึงสิบมาเลยมันสัตว์นั่นเนี่ย มึงจะหนีกูเหรอนั่นแหละ โอ้โหไอ้นู่นหนีไปแล้ว โอ้โหรีบรีบไอ้เกรซมึงใจเย็นเรากูด้วย สงสัยตามบ้องนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเกรซก่อน ใกล้จะจบ mission แล้ว
Hey, got a second? I owe you. Not a lot of people would have stuck their neck out like that.
ฉันติดหนี้ นายนะ มัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่จะออกมาจากสถานการณ์แบบ เมื่อกี้ได้
Means a lot to me. My pops always said, as long as we keep believing in each other, there's still hope.
ขอบคุณ มากๆเลย ส่วนเรื่อง บ้องฉันนึกออกแล้ว มันไม่ได้ไปไหนเลยมันอยู่กับฉันอยู่ข้างบน
If we stick together,
เมื่อคืนฉัน หนักไปหน่อยเลยนึกขึ้นว่าตัวเองฝังไว้ในดิน
look out for one another, cult will never break us.
ก็เลยโวยวาย ฟูมไฟกันไป
Huh, I ain't about to get all sappy and shit.
เออ ไม่อยากจะพูดถึงมันเลยคันนี้
But if you ever need help, give me a call.
เออ นี่ถ้านายอยากได้คนยิง ปืนแม่นๆแล้วก็โทรหาฉันเลยเดี๋ยวฉันจะคอยระวังหลังนายให้
I got your back.
อ๋อเรียบร้อย เราได้มือ sniper มาร่วมทีมแล้วคุณผู้ชม <laughs> เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Far Cry ห้า ใน อี พี นี้หวังว่าให้ความบันเทิงกับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยคุณผู้ชมถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์อยากร่วมเดินทางไปกับผมคุณผู้ชมกด subscribe ให้หน่อยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ก็พอจะให้ผมได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปแล้วนะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันวาจาใดไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผมแค่อยากให้บรรยากาศเกมมันไม่ตึงเครียดก็เท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ